เป็นเรื่องราวของคุณฟิลิปส์ชาวต่างชาติรายหนึ่งที่ได้มีการเล่าเรื่องราวของเขา ผ่านช่อง Youtube ที่มีชื่อว่า The Boarderless Office โดยเขาได้มีการเปรียบเทียบการใช้ชีวิตของเขาในประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกา โดยทางคุณฟิลิปนะครับเคยอาศัยอยู่ในไต้หวันและญี่ปุ่น และปัจจุบันเขาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยเขาได้มีการกลับบ้านที่สหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี หลังจากการมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งทางคุณฟิลิปได้มีการบอกความรู้สึกของเขาว่า ตอนนี้ผมคิดถึงเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง โดยทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบายไว้ในวิดีโอนะครับว่า ผมจากสหรัฐอเมริกาไปเกือบ สี่ ปี และผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมกลับมาที่นี่ และผมก็รู้สึกว่าที่นี่แตกต่างไปจากเดิมมาก ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวและรู้สึกอันตราย ผมไม่รู้สึกปลอดภัยหรือว่าสงบเหมือนกับในประเทศไทย ผมย้ายมาประเทศไทยและทำให้ที่นั่นเป็นบ้าน และผมก็มี สิบ สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพวกคุณ ว่าตอนนี้ผมคิดถึงประเทศไทยจริงๆ โดยทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบาย สิบ เหตุผลดังกล่าวไว้ว่าดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งที่ผมนึกถึงประเทศไทยก็คือ ในประเทศไทยมีความสงบและสุภาพ ผมรู้สึกศรัทธาในวัฒนธรรมไทย ชาชีวิตในประเทศไทยนั้น ผู้คนมีความสงบสุขและให้ความรู้สึกที่ปลอดภัย มันเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีในการอยู่อาศัย และเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน ข้อที่สอง ในเรื่องของความยืดหยุ่น ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน คุณก็จะเห็นคนเดินขายของ ซึ่งมันได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผม ความรู้สึกแบบนี้คุณจะเห็นอยู่ทั่วกรุงเทพ ข้อที่สาม เมื่อคุณเดินไปใจกลางเมือง คุณจะไม่เห็นคนไร้บ้าน หรือเรื่องที่น่าหดหู่มากนัก ถึงแม้ว่ากรุงเทพจะมีปัญหาความยากจนอยู่บ้าง แต่ผู้คนก็หาวิธีที่จะแก้ไขมัน อย่างเช่น รถขายน้ำทับทิมเป็นต้น ผมขอพูดตรงๆ เวลาผมไปตามเมืองต่างๆของอเมริกาทุกวันนี้ มันน่าหดหู่เล็กน้อย และมันให้ความรู้สึกน่ากลัวและอันตราย ดังนั้นมันจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดถึงเกี่ยวกับประเทศไทย ข้อที่สี่ สไตล์สบายๆแบบไทย คนที่นี่ไม่ค่อยสนใจกับแบรนด์ใหญ่หรือการบริโภคนิยมมากนัก และคุณก็ไม่เห็นคนอ้วนมากนักเช่นเดียวกัน มันไม่มีผู้คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตรุนแรงเหมือนที่คุณได้เห็นในสหรัฐอเมริกา แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เห็นลัทธิบริโภคนิยมในประเทศไทยเลย แต่คุณจะไม่เห็นคนคลั่งไคล้ลัทธิบริโภคนิยมมากนักในเมืองไทย ข้อที่ห้า สำหรับสิ่งที่โปรดปรานและชอบเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือร้านกาแฟ และประสบการณ์ในร้านสตาร์บัคในประเทศไทย คุณฟิลิปได้อธิบายไว้ว่า ในฐานะ remote worker แบบผม ผมมักจะมองหาสถานที่ที่ผมสามารถทำงานและใช้แล็ปท็อปได้ และผมก็ทำแบบนั้นได้ในเกือบทุกร้านสตาร์บัคในขณะที่ในสหรัฐอเมริกา บางครั้งเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่ เมื่อคุณต้องเจอกับลูกค้าบางคนที่สร้างความอึดอัดใจให้กับคุณ แถมสตาร์บัคในนิวยอร์กยังไม่มีที่นั่ง เนื่องจากสาเหตุที่พวกเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าสตาร์บัคในเมืองไทย คุณสามารถแบกแล็ปท็อปเข้าไปเพื่อทำงาน แล้วบางสาขาก็สามารถสั่งตากีล่าได้ด้วย เหตุผลข้อที่ หก ผมคิดถึงการนวดในประเทศไทย ผมชอบใช้ชีวิตแบบ active และการออกกำลังกาย ซึ่งผมทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ซึ่งการนวดแผนไทยนั้นดีที่สุดในโลก เหตุผลข้อที่ เจ็ด เรื่องของอาหาร ผัดไทยในราคา สอง ดอลลาร์ และอาหารไทยอร่อยๆ ก็มีอีกหลายอย่าง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ค่าครองชีพเมื่อเทียบกับคุณภาพชีวิต ผมรู้สึกว่าเมื่อผมจ่ายเงินในประเทศไทย ผมได้อะไรมากกว่าในแง่ของคุณค่าและคุณภาพเมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกา ข้อที่ แปด ผลไม้อร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะละกอ สับปะรด ทุกอย่างมันอร่อยมากที่นี่ ในขณะที่มะพร้าวหนึ่งลูกในสหรัฐมีราคา ห้า เหรียญไม่รวมภาษี แต่ว่าในเมืองไทยมะพร้าวใหญ่กว่าและก็ยังสดกว่า แถมยังมีราคาเพียงเหรียญเดียวอีกด้วย เหตุผลข้อที่ เก้า ในเรื่องของที่อยู่อาศัย เมื่อได้อาศัยอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คน มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า อเมริกาได้มีการผลิตนวัตกรรมต่างๆ เช่นบ้านประหยัดพลังงาน ซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าบ้านที่เรากำลังอาศัยอยู่ในเมืองไทย มีความยั่งยืนกว่าบ้านที่มีเทคโนโลยีในพื้นที่ห่างไกลในสหรัฐ ซึ่งผู้คนเหล่านั้นต้องเดินทางไปกลับจากที่ที่พวกเขาต้องใช้วัสดุมากมาย เพื่อที่จะสร้างมัน แถมยังมีสนามหญ้าให้รดน้ำ และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เพื่อบำรุงรักษา แต่ว่าบ้านในเมืองไทยนั้นเรียบง่ายและมีความรู้สึกอบอุ่น และข้อที่ สิบ รอยยิ้มของคนไทย ครับผมและนั่นก็เป็นเหตุผล สิบ ข้อที่ทางคุณฟิลิปได้มีการบอกว่าทำไมเขาถึงคิดถึงเมืองไทยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทางคุณฟิลิปยังได้มีการพูดถึง ห้า เหตุผลที่เขาได้มีการอธิบายถึงเหตุผลที่ไม่ควรมาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ซึ่งเขาได้มีการบอกความรู้สึกว่าสหรัฐกำลังแตกสลายและ American Dream มันจบลงแล้ว โดยทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบายว่า ถึงแม้ว่าการกลับบ้านและการได้พบปะกับเพื่อนๆ รวมถึงคนที่คุณรักนั้นเป็นเรื่องที่ดีเมื่อคุณกลับมาที่ประเทศบ้านเกิดของคุณ มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกับสถานที่ที่เราเติบโตมา แต่ว่าเหตุผลข้อแรกที่คุณไม่ควรมาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คือ ข้อ หนึ่ง เรื่องของความปลอดภัย ในนิวยอร์กต้องมีเขตปลอดปืน ซึ่งมันทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อเทียบกับไทยหรือว่าญี่ปุ่น ในร้านรถเช่า รถหลายคันกระจกแตกจากการถูกทุบและถูกขโมยของ คุณจะต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอจากคนที่จะมาทะเลาะกับคุณ ข้อที่สอง ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ทุกอย่างมันแพงมาก ค่าเช่าในนิวยอร์กเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตั้งแต่ปี สองพันสิบ ทุกคนที่ผมคุยด้วยบ่นว่าทุกอย่างมันแพงมากในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ข้อที่สาม คุณภาพชีวิต ผมรู้สึกว่าเวลาผมจ่ายเงินในประเทศไทยหรือแม้แต่ในญี่ปุ่น เรามักจะได้ของที่คุณภาพสูงกลับมา แต่ที่สหรัฐตอนนี้ ผมรู้สึกเหมือนเวลาออกไปกินข้าวข้างนอก คุณภาพมันไม่ได้ตามราคา ผมรู้สึกว่าผมต้องจ่ายแพงเกินไป ผมยอมจ่ายแพงๆ ถ้าของมีคุณภาพที่สูง ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของอาหาร หรือคุณภาพของบริการ แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องนั้นเลยในทุกที่ที่ไป แถมทุกๆร้านก็ต้องการค่าทิปตั้งแต่ก่อนเข้าบริการอีกด้วย ข้อที่สี่ วิกฤตสุขภาพจิต ตอนนี้ผมได้ยินมาว่าผู้คนในสหรัฐอเมริกามีวิกฤตเรื่องสุขภาพจิต ตัวผมเองนั้นรู้สึกว่าผมร่าเริงและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เมื่อผมอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นบวกและสงบสุขของประเทศไทย ในสหรัฐถ้าคุณลองไปรอบๆ คุณจะเห็นความรุนแรงมากมาย ซึ่งมันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแบบนี้ในประเทศไทยหรือว่าญี่ปุ่น ดังนั้นผมคิดว่าผมชอบที่จะอาศัยอยู่ในเอเชียตอนนี้ ในสภาพแวดล้อมที่เป็นบวก แล้วมันก็ชัดเจนมาก เมื่อคุณเดินไปรอบๆนิวยอร์ก หรือแม้แต่ซานฟรานซิสโก หรือว่าพอร์ตแลนด์ และเมืองชายฝั่งตะวันตกต่างๆ วิกฤตสุขภาพจิตกำลังร้ายแรงมากในตอนนี้ ซึ่งสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยหรือญี่ปุ่น มันให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยกว่า และเหตุผลข้อที่ห้าที่ทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบายนะครับ โดยเขาบอกว่า ผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่เหมือนกับอเมริกาเมื่อสี่ปีที่แล้ว ผู้คนที่ผมคุยด้วยก็พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างมาก มันเหมือนกับว่ามีเมฆดำทะมึนลอยอยู่ มันดูสกรปรกมากขึ้น ถนนที่เคยดีตอนนี้ก็มีสภาพค่อนข้างแย่ มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างในสหรัฐอเมริกาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ดังนั้นผมจึงเลือกอยู่ในที่ที่แตกต่างออกไป และเป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผมรู้สึกมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยทางคุณฟิลิปได้มีการกล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับว่า มันมีเรื่องราวที่บอกว่าถ้าเราเอาน้ำไปตั้งบนเตา แล้วเอากบลงไปแช่ในน้ำที่อุณหภูมิปกติแล้วเปิดไฟให้ร้อนขึ้น กบตัวนั้นจะนั่งในน้ำจนกระทั่งน้ำเดือดและมันก็ตายไป แต่ถ้าคุณเอากบอีกตัวโยนไปในน้ำเดือด มันจะกระโดดออกมา และนั่นก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกในตอนนี้ ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นกบตัวนั้นที่กลับมาอเมริกาในน้ำที่กำลังเดือด มีเมฆทะมึนลอยอยู่เหนือมัน มันไม่เหมือนเดิมเลย ผมมีความรู้สึกตึงเครียดมากมาย และเมื่อผมเปรียบเทียบกับเอเชีย มันมีความสงบมาก และคุณภาพของผมที่นั่นก็ดีมาก ผมคือกบตัวนั้น ผมจะกระโดดจากน้ำนั่น มุ่งหน้ากลับมาที่เอเชียที่ประเทศไทย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ